อุตรดิตถ์จัดประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน 17 จังหวัดภาคเหนือ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน ณ ห้องบอลรูม โรงแรมศรีหราช ตำบลบรมอาสน์ ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพยงค์ ยาเภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายจรัญ กาญจนปัญญานนท์ ปลัดจังหวัด นายประเดิม เดชายนบัญชา นายอำเภอเมือง นายสุรศักดิ์ วงศ์ตั้ง นายอำเภอพิชัย นางณิรดา พรหมสุวรรณ นายอำเภอทองแสนขัน นายไพฑูรย์ พรหมน้อย นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมคณะให้การต้อนรับนายสาวิทย์ อภิชัยสรุตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดการประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน 17 จังหวัดภาคเหนือ ด้วยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน 17 จังหวัดภาคเหนือ ได้กำหนดให้มีการจัดประชุมสัญจรทุกๆ 3 เดือน เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน 17 จังหวัดภาคเหนือ โดยสับเปลี่ยนกันไปทุกจังหวัด และในการประชุมในครั้งนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดในการบริหารงานราชการ ส่งเสริมสนับสนุน และเพิ่มพูนศักยภาพของกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น กระทรวงมหาดไทยเป็นงานที่มีขอบเขตของภารกิจที่กว้างขวาง กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นส่วนสำคัญ ปัจจุบันการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน เป็นหน้าที่หลักของการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและอดทน อุทิศตนด้วยความเสียสละ เพื่อป้องกันและควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดออกไปในวงกว้าง ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งการภารกิจที่สำคัญ และต้องใช้ศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความตั้งใจจริงในการปฏิบัติงาน เพื่อความเจริญสถาพรของบ้านเมือง รวมถึงได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนและสังคม ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นหลักสำคัญในการนำพาความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนในตำบลหมู่บ้านเป็นหลัก ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ต้องรับผิดชอบงานของกระทรวงมหาดไทยเท่านั้น แต่ยังรับผิดชอบงานของทุกกระทรวงทบวงกรม ที่นำลงไปปฏิบัติในตำบลหมู่บ้าน และเป็นกลไกที่สำคัญที่ทำให้งานของทางราชการบรรลุเป้าหมาย โดยในปัจจุบันกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องเป็นผู้ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้านการพัฒนาอีกด้วย ในการประชุมในครั้งนี้ประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน 11 จังหวัดภาคเหนือ คณะกรรมการบริหาร สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านและประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง 11 จังหวัดภาคเหนือ และคณะกำนันของจังหวัดอุตรดิตถ์รวมทั้งสิ้น 150 คน News24 อเนกธรรมใจ ปวินอินกล่อมรายงาน